ฉันรับพลังพวกนี้ไม่ไหวอีกแล้ว ฉันต้องส่งต่อพลังให้คนอื่น ก่อนที่ฉันจะแย่ไปกว่านี้ ขอให้คนที่เหมาะสมกับพลังนี้จริงๆ ได้รับพลังนี้ไปแทนฉันด้วยเถอะนะ
วันนี้ต้องเตรียมตัวในการสัมภาษณ์งานในวันพรุ่งนี้ หาอะไรดื่มสักหน่อยจะได้ตื่นตัว ต้องเลือกกระป๋องข้างในสุดถึงจะได้เย็นชื่นใจ กระป๋องข้างหน้าสงสัยคงเพิ่งจะแช่ดูแล้วไม่ค่อยจะเย็น ชื่นใจ ไปจ่ายเงินดีกว่า
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแอนนะคะ เป็นเลขามากว่า 5 ปีค่ะ มีประสบการณ์การอบรมเนี่ยมากกว่า 20 ครั้ง เพื่อเป็นซูเปอร์เลขาที่ดีที่สุดค่ะคุณนุช ส่วนข้อมูลการอบรมอ่ะอยู่ในใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณสมบัติฉันเพียบพร้อมขนาดเนี้ย ยายนุชอ่ะต้องเลือกฉันแน่ๆ
ทำไมถึงได้ยินเสียงคุณแอน ทั้งที่คุณแอนยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เชิญคุณแนะนำตัวต่อได้เลยค่ะ
ได้ครับ คือผมชื่อ
ในเนี่ยดูซื่อบื้อ ประสบการณ์คงยังไม่เยอะ สภาพเนี้ยไม่มีใครรับทำงานหรอก
เขาไม่สบายหรือเปล่านะ หรือว่าเราไปทำอะไรให้เขารู้สึกอึดอัดหรือเปล่า ทำไมเขาถึงดูแปลกๆ
ทำไมเราถึงได้ยินเสียง
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณ เขาเป็นอะไรหรือเปล่านะ หรือว่าการสัมภาษณ์ของเราทำให้เขากดดันมากเกินไปจนเป็นลมหรือเปล่าเนี่ย
พาไปส่งโรงพยาบาลใหญ่ดีไหมเนี่ย ถ้าเป็นอะไรหนักขึ้นมาจะแย่เอานะ
นี่เราได้ยินเสียงความคิดของทุกคนจริงๆเหรอเนี่ย
นี่คุณโอเคไหมคะ
โอเคครับ แล้ว ผมขอโทษด้วยนะครับที่ ผมเป็นลมไปอย่างนั้นนะครับ คุณ ให้โอกาสผมสัมภาษณ์งานใหม่อีกครั้งได้ไหมครับ
ร่างกายไม่ดีแบบเนี้ย รับไว้ก็ไร้ประโยชน์นะคะคุณนุชจ้างฉันคนเดียวเนี่ยคุ้มกว่าเยอะค่ะ
ถ้าเราตัดโอกาสเขาง่ายๆ ก็จะไม่แฟร์นะ เพราะเขาอุตส่าห์ตั้งใจเตรียมตัวมาสมัครงาน งั้นเอาแบบนี้นะคะ ฉันจะให้คุณสองคนทดลองงาน1 เดือน ถ้าใครทำงานดี ฉันจะรับคนนั้นเข้าทำงานค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณนุชขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ทำไมต้องทำให้เรื่องเยอะด้วย แล้วแบบเนี้ย ฉันจะได้สิ่งที่ต้องการเมื่อไหร่เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้คิดอะไรแปลกจัง เขาต้องการอะไรจากคุณนุชกันแน่ เราจะต้องตั้งใจทำงาน คุณนุชที่เป็นไอดอลของเราที่เราชอบมาก จะได้รับเราเข้าทำงาน เราจะได้อยู่ใกล้ชิดคุณนุชทุกวัน
เฮ้ย ถ้าได้ขนมอร่อยๆ กับน้ำหวานสดชื่นสดชื่น ก็คงจะดี พักกลางวันยังไม่ได้กินอะไรเลย หิวจัง
พักทานขนมกันนะครับคุณนุช
โห น่ากินจังเลยอ่ะ นี่กำลังอยากกินขนมอยู่พอดี นายรู้ใจฉันมากเลยอ่ะ
อยู่ดีๆอ่านใจคนได้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อืม
ขอโทษนะครับคุณนุช ปากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
ขอบคุณนะคะ สงสัยจะ อร่อยเกินนะคะ
งั้นถ้าคุณนุชชอบเนี่ย วันหลังเดี๋ยวผมพาไปกินที่ร้านนะครับ มีหลายเมนูที่อร่อยมากเลยนะครับ
ถ้าคุณผ่านการทดลองงานอาจจะได้ไปทานด้วยกันนะคะ
ผมจะพยายามให้มากที่สุดเลยครับ
คิดจะใช้เสน่ห์แย่งงานนี้งั้นเหรอ ฉันไม่ยอมหรอก ยังไงเนี่ย ฉันก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ไม่ยอมให้คนแบบนายมาทำให้เสียแผนหรอก แบบนี้ฉันต้องใช้แผนสองเร่งด่วนดีกว่า
อ้าวคุณแอน ทดลองงานวันแรกเป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนิดหน่อยอะค่ะ ลูกค้าเดาใจยากอะค่ะ แอนอยากรู้จังเลยอะค่ะ คุณนุชมีเคล็ดลับอะไรเหรอคะ ถึงได้รู้ใจลูกค้าจนทำให้บริษัทของคุณนุชเนี่ยใหญ่โตได้ขนาดนี้
คงเป็นเพราะความขยันได้ทำให้มัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดอะค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่า มีพลังวิเศษอ่านใจคนได้อย่างนั้นเหรอ
นี่ คุณแอนหมายความว่ายังไงคะ
ฉันรู้มาว่าตระกูลของเธอเนี่ยส่งต่อพลังวิเศษอ่านใจคนได้ ฉันจะเอาสิ่งนี้มาจากเธอให้ได้ เพื่อบริษัทแอลิตาของฉัน
อยู่นิ่ง คุณนุชครับ โทรแจ้งตำรวจเลยครับ
อย่าแจ้งนะฉันไม่เกี่ยวอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ คุณปลอดภัยแล้วครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โชคดีที่ผมรู้แผนก่อน
คุณรู้แผนได้ยังไงคะ คุณแอนเขาไม่เห็นทำตัวน่าสงสัยอะไรเลยอะ
เออ มันอาจจะฟังดูแปลกนะครับ แต่ผม อ่านความคิดคนได้จากการดื่มเครื่องดื่มบางอย่างนะครับ ก่อนวันที่ผมจะมาสมัครงาน ผมไปซื้อเครื่องดื่ม จากร้าน BSC สามโคกอะครับ แล้วก็ดื่มมันเข้าไป พอตกอีกวันหนึ่ง ผมก็อ่านความคิดคนได้ครับ
นั่นเป็นพลังของฉันเองค่ะ ฉันเอาออกไปไว้เอง ฉันรับฟังความคิดเห็นคนอื่นไม่ไหวอีกแล้ว มันเยอะเกินไป ฉันก็เลยเอาออกไปไว้ในเครื่องดื่มนั่น
เดี๋ยวคุณนุชนั่งพักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวแป๊บหนึ่ง
นี่คุณคือ ไอซ์
วันนี้นุชกลับมาจากการประกวดทูตมหาลัย เอาดอกไม้ไปให้นุชดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนิร์ดมาเว้ย
เออว่ะ
เฮ้ยเดวิดดูดิวะ ไอ้เนิร์ดนี่มันเอาดอกไม้ไปให้นุชดาวมหาลัยอีกแล้วอ่ะ
เออว่ะสภาพแบบนี้ไม่มีใครชอบหรอก
เราขอทางหน่อย เรารีบอะ
เฮ้ย จะรีบไปไหนวะ คนเขายังพูดด้วยไม่จบเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้ายังไม่หยุด ฉันจะฟ้องอาจารย์
ไปก็ได้วะ โชคดีไปเลยเนิร์ดวันนี้ ไป
นี่ นายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เจ็บตรงไหนไหม
นุชใจดีจัง สมกับที่เราแอบปลื้มมาตั้งนานน่ะ เป็นถึงดาวมหาลัย แต่ยังมาช่วยเด็กเนิร์ดแบบเราอีก ไม่เสียแรงเลยที่แอบชอบนุชมาตั้ง3 ปี
ค่อยๆลุกนะ อืม
ขอบคุณนะ นุช ดอกไม้แทนคำขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ ต่อไปนี้ เราเป็นเพื่อนกันนะ ถ้านายมีอะไรไม่สบายใจอ่ะ บอกฉันได้ตลอดเลยนะ
คือ เราไม่ดีพอที่จะเป็นเพื่อนนุชหรอก การที่นุชเป็นเพื่อนกับเรา อาจจะทำให้นุชดูแย่ลงก็ได้นะ
นี่ ทุกคนมีดีในแบบตัวเองกันทั้งนั้นน่ะ อย่าคิดมากเลยนะ ว่าแต่ คนแบบนายเนี่ย ก็น่ารักดีนะ
หลังจากวันนั้น เราก็คอยหลบหน้านุชมาตลอด แล้วเราก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน เพื่อให้ นุชภูมิใจในตัวเรา ในวันที่เรากลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งนึงอะ เราอาจจะเหมาะสมกับนุชมากขึ้น
นี่เราก็เก็บนี่ไว้ เผื่อเราเจอกันใหม่เหมือนกัน ตอนแรก คิดว่าคนหน้าเหมือนซะอีก ไอซ์เปลี่ยนไปจนเราจำไม่ได้เลยนะ
ทำไม นุชถึงยังเก็บมันไว้ล่ะ อย่าบอกนะว่า
วันนั้น เราอ่านใจไอซ์มาหมดแล้ว อีกอย่าง เราก็ชอบไอซ์นะ ถึงทุกคนจะมองว่าไอซ์เป็นเด็กเนิร์ด แต่เราก็ชอบ
แล้ว เรื่องพลังล่ะ นุชจะเอายังไง
เออ ฉันขอคืนได้ไหม พอดีฉันรู้แล้วว่าพลังนั่นน่ะ สำคัญกับฉันขนาดไหน ถ้ามีไว้คงปลอดภัยกว่า เพราะถ้าวันนี้ไม่มีไอซ์ นุชคงไม่รู้ว่า นุชจะเกิดอันตรายอะ
ได้สิ งั้น ขอคืนแบบนี้นะ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้เจอกับนุช ต่อไป เราจะตั้งใจดูแลนุชให้ดีที่สุด ให้สมกับที่นุชเลือกเรา เราชอบนุชนะ ถ้าวันไหน นุชอยากพักเรื่องพลังอ่านใจคน นุชก็ทำแบบนี้นะ เราพร้อมที่จะรับฝากตลอดเวลา